สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พิมพ์อยู่ที่โรงแรมเคปดารารีสอร์ทพัทยาเหนือ กำลังรอเช็คอินห้องพักอยู่ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆแถวนี้ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นโถงกว้างระหว่างนั่งรอเช็คเอาท์เช็คอิน อันนี้ก็จะเป็นจุด welcome drink อันนี้คือร้านเมโลก็จะขายพวกเครื่องดื่ม เค้ก ไอศครีม แล้วก็ขนมปังเบเกอรี่ต่างๆ จะอยู่ตรงทางขึ้นลิฟต์ไปห้องพักอะค่ะ
เราพักห้องไหน
แปดกับสิบ
แปดกับสิบ ห้อง connect กัน ไปเร็ว ขึ้นลิฟต์ค่ะ ขึ้นไปชั้นสิบเอ็ดค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวห้องกันนะคะ เข้ามาจากด้านในนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า จะมีชุดคลุมให้สองชุดนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะ ก็จะมีตู้เซฟให้ โหใหญ่ แกะดูสิ อ๋อ อันนี้ไดร์เป่าผม มีร่ม ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ มีร่มให้ด้วย ด้านล่างลิ้นชักมีอะไรเอ่ย อุ้ย ก็จะมี ที่ใส่เสื้อผ้าที่ใช้แล้ว ก็ใส่ของ เอาไว้ใส่ของได้ มาดูด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่ใหญ่กว้างมากเลยนะคะ เข้ามาก็จะเป็นห้องอาบน้ำ เป็นห้องกระจก อันข้างๆก็จะเป็นชักโครก แล้วก็ มีพวกอุปกรณ์อาบน้ำ ให้ครบครันเลย มีอ่างล้างหน้า ที่นี่กว้างเนาะ ก็จะมีสบู่ มีแก้ว มีกระจกเล็กๆด้วย ก็ข้างนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ มองเห็นอยู่ด้านนอกเลย มีเปิดปิดด้วย ได้ โอเค เรามาดูด้านนอกกันอีกที อืม ที่นี่น่าจะเป็น ที่วางสัมภาระเนอะเวลาเราจะเปิด หยิบของอะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้า แล้วก็เตียงเป็น king size นิ่มๆเลย อันนี้มีอะไรให้เนี่ยเป็ด อันนี้คืออะไรเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แถมให้เรา ด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่วางของได้อะเป็นพวกวางสัมภาระพวก กระเป๋าไม่นี่อะไรเอ่ย อันนี้เสียเงินไหมคะเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาท อ๋อ เป็น bubble โอเค เอาดูด้านนี้กัน อันนี้ก็จะเป็น ตู้เย็นนะคะ ด้านในนี้สามารถทาน ได้หมดเลย ก็จะมีพวกขนม โค้ก แล้วก็น้ำเปล่านะคะ มาดูด้านบนก็จะมีน้ำเปล่าแถมให้อีก ด้านข้างจะเปิดมาเป็นพวกชากาแฟนะคะ มีกระโต๊ะ วางของแต่งหน้าได้เก้าอี้ แล้วก็จะมีโซฟาเล็กๆตรงนี้ให้นั่ง นั่งพิงนั่งพักผ่อนได้ วิวข้างนอกมาดูแล้ว จะเห็นเป็นวิวทะเลนะคะ ก็จะมีเก้าอี้นั่ง ชมวิวแบบบรรยากาศเช้าๆหรือยามเย็นก็ได้ นั่งมองทะเล ชิลๆ ตอนนี้เรามาพักกันห้าคนค่ะ จองเป็นห้อง connecting room นะคะ
ห้องนี้เราเพิ่มเตียงเสริมมาอีกเตียงหนึ่งนะคะ
ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เรากำลังจะไปทานอาหารเช้ากันค่ะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปทานอาหารกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวรับคุณมาปตาอาหารนะคะ แต่ข้างเดียวนะคะ ค่ะ
โต๊ะคุณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะหมู
ข้าวต้ม ข้าวต้มกุ้ย
ต้มธัญพืชข้าวต้มกุ้ย
ข้าวต้ม นะ ข้าวต้มกุ้ย
อันนี้นะข้าวฟู ข้าวต้มโฟ
เส้นใหญ่ เส้นน้อย พอละพอละ ลวกให้สุกหน่อยนะ
ไข่ออมเล็ตนะคะ ด้านนี้จะเป็นพวกขนมปังนะคะ จะเป็นพวกผลไม้ พวก สลัดต่างๆ ก็จะเป็นพวกโยเกิร์ต คอนเฟลก นี่ก็จะเป็นพวกมันฝรั่งอบนะคะ ไส้กรอกหมู นี่ไส้กรอกไก่ ยำหมู ทานอาหารเช้าพร้อมกับชมวิวทะเลกันนะคะ น้ำน้ำแตงโมแม่
อืม หวานฉ่ำ
อืม เห็นวิวทะเลไหม นะเดี๋ยวให้ดู อาหารที่นี่อร่อยไหมคะ
มาบ่น มามาบ่นเพื่อน
อร่อยจ้ะ
มีอะไรที่ยายชอบบ้าง
ก็ แกงเขียวหวานอ่ะ อร่อย
แล้วก็อะไรอีก
น้ำฝรั่งอร่อย
น้ำ
น้ำฝรั่งอร่อยใช่ไหมคะ
น้ำฝรั่งอร่อย แตงโมก็หวาน นะ แต่สับปะรดเปรี้ยวไป
มาชมบรรยากาศชายหาดของที่นี่กันนะคะ ว่าเป็นยังไง ที่สามารถเล่นน้ำได้นะคะ เพราะว่ามีโขดหิน อยู่บริเวณรอบๆชายหาดค่ะ รอบสระน้ำนะคะ น่าเล่นมากเลยค่ะ สามารถมองไปตรงริมชายหาดได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามาแวะทานอาหารกลางวันก่อนกลับกรุงเทพนะคะ ที่ร้านอาหารมุมอร่อยสาขาศรีราชานะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกัน บรรยากาศภายในร้านนะคะ ปลาที่นี่กรอบอร่อยดีค่ะ อ๋อ ราคาก็กลางๆไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ใช่ไหมเอ่ย อาหารอร่อยไหมคะมื้อนี้ อร่อยมาก อร่อย จริงเสียง
อร่อยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งคอยแจ้งเตือน แล้วมาลุ้นกันว่าทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน